สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับรายการ
เอ้ามึงขึ้นรถ
The Escape จะอะไรเนี่ย มึงให้กู เปิดรายการ
The Escape
มึง ไปคนเดียวเลย
The Escape of Gamer นะครับ
ไปคนเดียว กูขึ้นข้างบนแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ไป กูไม่ขี่แล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับรายการ The Escape of Gamer นะครับวันนี้อยู่กับผม The Escape of Obligate นะครับ
มาอยู่กับผม The Escape of RPG นะครับผมโอ้ยเฮ้ยทำไมหันหัวได้แล้วโอ้หน่วงเลยอ่ะ
เฮ้ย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 ผมออกแป๊บผมแป๊บ
โอ้หน่วง
เฮ้ยมันไม่เฟี้ยวเลย
โอ้ โอ้มันหน่วง
โอเคนะก็
ไอ้เหี้ยหน่วง
อยู่กับ part ที่ 2อยู่กับ Dead Island part ที่2/5แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทับ6ทับ7นะครับ มึงก็นั่งสิครับ กูเหยียบแล้วกันไอ้เหี้ย
ก็คือ
เร็ว มันหน่วง
ก็คือแบบยังไง part แรกผมถ่ายในเมืองใช่ไหมวันนี้
โอ้โห
part ที่2ผมมาถ่ายในป่ากันเปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้เราเจอจินยานทิพย์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ต่อเดี๋ยวเราจะไปถ่ายในน้ำกันบ้างนะ
จินยานทิพย์ครับพี่รู้จักไหมจินยานทิพย์
อ๋อ นอนอนทวิตเลยเฮ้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 ย อือหือ อือหืออือหือไอ้เหี้ยกระจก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 ไอ้เหี้ยกระจกกระจก
กระจก
โอ้โหทวิตเต็มจอ
นี่ครับ อย่าถามว่าจินยานทิพย์คืออะไรนะก็คือมันเวลามันเจอผีไม่จะหยุดเหมือนรู้ตรงรู้จุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม หวาน
เรียกว่า ยาน
อ๋อ
แต่
นอนอนทวิตอะทวิตเต็มจอ
ขับรถเตี้ยอะไรของพี่วะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
แห้งลงแล้วไอ้แซ่
เอารถดับ โอ้โห เอาลงเลย
เคโดตัง
Welcome to the จีนยานทิพย์
จินยานทิพย์
<laughs> เกลียนไงเราเกลียน
ให้ลงไปฆ่าผีโอเคนะวันนี้เรามาเที่ยวน้ำตก
เดี๋ยวแป๊บนึง
Waterfall กัน
นะครับ เรามาเที่ยวน้ำตกครับ ผมก็ไม่ลงไปหรอกครับเสียเวลายิงเอาดีกว่า
โอเคนะวันนี้เราก็มีของเทพมันเยอะแยะผมมีปืนลูกซองให้พี่ลบผมขอโชว์สักนัด ดู
ไอ้เหี้ยเอ้ยหน่วงชิบหายเลย
ผมไม่หน่วงผมไม่มีอะไรเลย
พี่เสือกหน่วงอ่ะ โอ้โหกระตุกด้วยอะไอ้เหี้ยโอ้โหข้าวมันไก่เลย
เอานี่เชียไฟฟ้าปั้น ช็อตซีนีมา
กูโดดถีบแม่ง
โอ้ยโอ้ยช็อตซีนีมาเลย
โอเค
เกมอีก2ตัว ถีบแม่ง
โดดถีบแม่ง เอาแม่งให้ตาย
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าเอ้ยเชี่ยอ้วน ขอนทุบแม่ง
ไอ้เหี้ย
ทุ่ม43ครับ
ครับผม
โอ้ได้900
ไอ้เหี้ยไม่แบ่งกูเลยนะ
เอ้าโอ้โหมึงยานทีจริงๆรู้ว่าผีหมดมึงค่อยลงมา
นี่มึงรู้ได้ไงว่าสะพานมันรถชนเนี่ยทำไมมึงไม่วิ่งมาวะทำไมมึงไม่ให้กูขี่รถลงมาแล้วเลี้ยวเนี่ย มึงดูการ์ตูนมากไปป่ะ
เฮ้ยพี่ part นี้ไม่มีตัดนะ
ครับผม
ไม่ต้องตัดเลยเอาภารกิจเอาไอ้นี้ไปส่งปุ๊บคลิปออกเลยนะ
ครับผม
ครับผมเข้าใจไหมน้อง
เข้าใจครับครับผม
<laughs>
โอ้โห free running อ้าวว่ะ free running กันโอ
โอ้ยเฮ้ยทำไม้อีนี่วิ่งเลยอย่ามาวิ่งแซงไม่ได้เอาแซงแซงแซง
free running free running ไตโอจะอะไรวะเนี่ย มัน bug เหรอ โอ
อร่อยไหม้อร่อยครับ ใส่หมวกกันน็อกเหรอ โดนโลกช่วยโลก ช่วยโลก
มันหน่วงของพี่มันหน่วงว่ะกระตุกนิดนึงด้วย ไปดีกว่า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เปิด Google Chrome 3หน้า
โอ้ย
ฟังเพลงเฮีย อะไรเยอะแยะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมไปจัดระเบียบแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเรามาต่อกันนะครับผมไปเราไปกัน
โอเคต่อกันจากนายจินกับอีผู้หญิงไกด์นำทางจินยานทิพย์นะครับ
เมาเร็ว ที่ไม่รู้สึกเลยว่ะเดี๋ยวมันเอาขาฮะรู้สึกอะไรเมาเร็ว
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่
เมาเร็ว
ผมไม่เล็ก
ช้า
ผมไม่เล็กนะครับ
ช้ากับพี่โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงจัดอะไรเรียบร้อยโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่
โอเคมาโอเค โอ้
เล็กจะตายแล้วไม่เล็กจะตายแล้ว
กูโดด ถีบแม่ง
โอ้ย ผมไม่เล็กนะครับจะตายแล้ว
โอ
มาตัวให้ญ่
ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่แล้วแน่เหรอฮะ ตัวใหญ่แล้วมึงแน่นะกะ
หอนทุบ
มึงเจอกู
เจ๋งเหรอมึงใหญ่ผมไม่เล็กนะครับ
ใหญ่เหรอมึงใหญ่เหรอ มึงใหญ่เหรอมึงใหญ่เหรอ น้องนวงว่ะตาลายนิดนึงด้วยเวลาเล่น
อุ้ย ตายเบย
เอ้ย ไอ้เหี้ยวิ่งไอ้เหี้ยอู้โดนตบ หลับ
มาผมใช้ของหกแล้ว
ตายเบอร์ เฮ้ยช่วยกด F ให้พี่ก่อนนี่เอา EXP
ไม่มี
ไอ้เหี้ยเอ้ยตังตกสาหลายร้อยเลยเหี้ย
ไม่มี มา มึงตบมาดิ
มันก็เกิดใหม่ไง โดดถีบเลย ถีบแม่งถีบแม่งถีบแม่ง ถีบแม่ง ตัดแขนแม่งให้ขาด
ต้องดิจิตอล
ตัดแขนมันให้ขาด
ฟันหัวไม่ โดตัง700
ไปอะ ฮะ เออไม่มันไม่ตกมันตกเท่าที่มันจะตกอะไม่กี่บาทหรอก
แบบดิจิตอล โอ้
Can't hurt to look.
เหนื่อย รอด้วย
ไม่รู้เก็บไว้
อะไรอยู่หลังรถอะ
ของ
เฮ้ยกล่องพี่พลิกล็อกได้ไหม
ได้ครับไปพลิกไปแล้ว
ได้อะไร
ได้ลูกซอง
ขอดิ
ขอเหี้ยมีนัดเดียว ก็เกลียด มันมีนัดเดียวไอ้เหี้ย
โอเคตามอีจินยานทิพย์ไปนะครับ
เอาไปขาย
ดูแล้วผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี
ว่าอะไร
คิดมันผมไหมว่าผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร
คิดว่า <laughs> พี่รู้แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ Energy Drink
ไอ้เหี้ยเหี้ยนัดหนึ่ง
ดูนะครับโหให้พี่ดู อันนี้ผิวดำเว้ยมีทรงผมพอตัดหัวไปปั๊บ ผมมึงหายไปไหน
หัวขาด ไอ้เหี้ยกระสุนหมด เย็บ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  เย็บ เอ้ยมีคนช่วยไปดีกว่าไอ้เหี้ยน้ำเน่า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 โอ้หลบ
แยบ แยบ
พี่หลบแบบดิจิตอลเห็นไหม
ไม่ใช่เน่าแม่งน้ำพิษ
เฮ้ย
น้ำสารเคมีอ่ะ
โอ้ยน้ำโอ้ยนะแบบดิจิตอล
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเราอยู่ในบ้านเนี่ย ไม่รู้เข้ามาได้ไง
ผมตามมีผู้หญิงมาแล้วนะอีจินยานทิพย์เนี่ย
เออพี่มามั่วก่อนแป๊บนึงถ้างั้น
อย่าเพิ่งมั่วดิเฮ้ย
เราเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ภารกิจอะ
มีดบินแล้วเนี่ย อะไร55เลข5โดนอะไรอ่ะ
อะไร เฮ้ยพี่เจอคนด้วย เย็ดเค
ไหน
สวัสดีว่าไงพวกมึงมีคนเดียวเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวกูไม่ช่วยมึงหรอกมึง
มาทะเลถลายแป๊บ
เดี๋ยวทะเลถลายแป๊บเลย
ขึ้นไปไงอ่ะ
กระโดดขึ้นมา
ไอคานบิลีฟ
นัดเดียว มึงขำป่ะเนี่ยมึงมีปืนให้กูนัดเดียวเนี่ย
ดูการ์ตูนมากไปเปล่า
มันไม่ใช่ร้านขายของปะเราไม่ทะเลถลายแล้วนานพอแล้วไปดีกว่า
เคเดคลิปนาน
ได้เดี๋ยวคลิปนานนี่
Dead Island เป็นไรอุ้ย
เป็นอะไรที่นานมากเดี๋ยวโอ้ย เรา
Dead Island เป็นอะไรที่ไม่อยากถ่ายนานเหมือนกันนะครับ
โอ้โอ้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยมันรายละเอียดภาพมันสูงดีเว้ย
อร่อยครับ
จะเปลี่ยน CPU ใหม่อยู่
อยากเล่นใน Island Riptide
เดี๋ยวพี่จัดการเลยเดี๋ยวมันโหลดพี่โหลดเสร็จแล้วเนี่ย9 กิกได้เริ่มดิสทาย
อย่าเพิ่งเล่นก่อนดิ
ไหนพี่ลองเติมเข้าไปดูก่อนเช็คก่อนไง
โอเค เอ๊ะ อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยดูแม่ง
Is this infection all over the island?
เฮ้ยตัดหัวแม่งซะหน่อย
Jesus Christ.
เฮ้ยนี่มันเป็นหมู่บ้านร้างนี่หว่า
ไม่ได้ล้าง
รู้สึกว่า
Is this
ดูดิ
เออมัน
infection all over the
สกปรก
ไม่เออหมู่บ้านสกปรกอ่ะ
island? Jesus Christ.
มันรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้จะมีเจ
อยากเจอเจสันน่ะ
สันอยู่ด้วย นี่ไงเจอคนแล้วสวัสดีนายคงจะอยู่ไม่ได้ไม่นานหรอกนายไม่ต้องห่วงมีเราอยู่ทั้งคนนี่
อยากเจอเจสันน่ะที่พี่เบิร์ดเขาบอกอ่ะ
เออใช่ที่มีเบิร์ดดิโทชันน่ะเปิดประตูไว้ให้ผีเข้ามา เปิดประตูไว้อย่าไปปิดให้มัน
โอ้
They were caught totally by surprise.
มึงวิ่งนี่มึงไม่เหนื่อยมากหรือไงวะเนี่ย
This Is never gonna end.
ดูการ์ตูนมากไปป่ะ
เฮ้ยมันพูดอะไรกันในนี้วะ
นี่ใครอยู่หน้าต่าง
เฮ้ยเปิดดิ เปิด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 
เอากระทะแม่งไหนกระทะทองแดงเหรอ
เนี่ยเอากระทะแบบพี่เนี่ยเท่เปล่า เออเปิดเปิดเปิดเฮ้ยอย่านะเว้ย มึงคิดดีให้ดีก่อนก่อนมันจะไฟกูอ่ะมึงคิดให้ดีก่อน
ดูการ์ตูนมากไปเปล่า เฮ้ย เล่าอย่า
เนี่ยเหล้าอยู่ตรงพื้นอ่ะเองเห็นเปล่า
แมป พูดมาดื้ออะไรโอ้
พูดอะไรของมึงเนี่ย พูดอะไรของมึงอ่ะ
โอเคนะครับเรามาไอ้นี่อาวุธกัน แม่งค่าซ่อมแพงที่ไหน
มันพูดอะไรกันนะเรามาซ่อมอาวุธรอ
อัพ create อะไรไม่ได้เลยแม่ง
อะไรวะเนี่ย เราจะเอาตัวไหนดีวะเอาบูมมอด
โอเคนะครับ
มอนของพี่มันมี2อันน่ะเอาตัวไหนเอา200ดีกว่าแพงดี แพงจัด
ไม่มีคนขายอาวุธไหมวะ
เอา แม่งแพงจัด
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงพี่แต่งปืน
เฮ้ยพี่
ฮะ
warp ก่อน warp กลับก่อนไปอัปเกรดเอ้ยไปขายของ
แป๊บนึงเดี๋ยวโอเค
ไปนะ
เอ้ยเดี๋ยวดีรอกูก่อน
ไปไลฟ์การ์ดเร็ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูค้างอีกแล้วอ่ะ ไอ้ขยับไม่ได้อีกแล้ว
โอ้แล้วขอตัดคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบแป๊บรอแป๊บ
3ข้างนอกเด็กข้างนอก
ไอ้สัส
ตบแม่งมืด
เฮ้ยอะไรวะ
ถือมือเปล่าดิโอ้ถือมีดเลยทำได้
อ่ะ
3 2 1ผมขอพูดนะ
อ่ะฮะ
ก็ไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวครับเอ๊ะ ไปเหรอ
อะไรมึงจะอีมึงเอาไงเนี่ย
จะอะไรอะไรอะไรโอ้
เอาไงเอากูถีบแม่ง
ไร้สาระโอเค
โอ้โหไร้สาระ
ไอ้โด โอเคนะครับไปภารกิจ
โอ้โหมีมีดอ่ะโอ้ ว้าวโอ้โหมีด
ทำภารกิจนะครับกดสเปคว่า
Let's open this up.
รับเลยนะฮาร์ด
อ่ะ
เฮ้ยได้ auto rifle ใช้
เดี๋ยวเหยียบดิ เหยียบก่อน ให้กูไหนทำไมพี่ไม่เห็นได้ใช้อ่ะ
ต้องได้ภารกิจก่อน
อ้าว
เดี๋ยวจบภารกิจนี้ก็จบคลิปนะ part ที่2
เดี๋ยวเพิ่งขยับ กดอะไรวะดูภารกิจกด I
โอ้แม่งไกลอ่ะ
เวทพี่ไม่ได้อยู่ภารกิจเองเนี่ยอยู่ด้วยไม่ได้ว่าทำไมพี่ไม่เห็นได้ sniper rifle แล้ววะ
ก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อน
อ๋อ เข้าใจละเดี๋ยว
เร็วดิ
ไอ้เหี้ยแม่งของพี่หน่วงๆเดี๋ยว ไปเอารีบไปโอ้
โอเครอสัก50 เมตร
จะไฟเหรอจะไฟเอาเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่อยากไฟเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เย็บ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 โอ้ยเอ้ยเลือดเลือดหน้าแดงหน้าแดงเฮ้ยระเบิดใช้ระเบิดเลยไหม
จะช่วยแล้วจะช่วย เอาหันหน้ามาเอา เลือดฟื้นเหรอ ผมมีเม็ดคิดอยู่ไว้ตอนพี่ใกล้ตายดีกว่า
ใช่ใช่
เนาะ
เออ เฮ้ยเจอของ โดไปต่อ เจ้าไปที่ก็จะไปเยอะ
สวัสดีกลับมาอีกรอบแล้วภารกิจนี้เราใช้ปืนสู้นะครับถ้าจำไม่ผิด
อ๋ อ เฮ้ยเจอกล่องด้วยก็เปิดกล่องเฮ้ยกากว่ะ
ได้อะไร
กากว่ะ
อ๋อปืนใช่ไหม
เฮ้ย ไม่
เฮ้ย hammer โอ้ค้อนสั้นชอบค้อนใหญ่มากกว่า
เอ้ยกูของติดตัวกูไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นภารกิจที่ให้นี่ว่ายิง
เอามานะยิงยิงดิ
ไป
ยิงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปก่อนโอเค
เอาไป เอายิงดิ
ไหน
ไอ้เหี้ยยิงได้โง่มากเลย
อุ้ย ไม่ผมไม่ถามสุขภาพเลย
โอ้โหยิงได้โง่มากเลย ไปต่อดีกว่าไอ้เหี้ย ส่องไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวโดก่อน
อุ้ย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 ฉีดไวก้า เย่
ไปแล้ว โอเค
เจออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยิบระเบิด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวพี่ภาคนรกนะเฮ้ยมึงตายเฮ้ออีนี่เยฟเฮ้ย เฮ้ยเอาไงฮะเอาไงโอ้
เออนี่ครับนี่เป็นประสบการณ์โดยตรงของผมนะคือ
เอ้ยมึงจะไฟเหรอฮะ
เฮ้ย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 ผมหยิบระเบิดพี่หยิบระเบิดปาเลยดักหน้ามันแล้วมันจะไฟไหม้ก่อนมาถึง
มึงคิดดีเหรอ ไหนระเบิดอ่ะ ระเบิดไฟ
มีไหมล่ะ
เดี๋ยวเพิ่งดิจัดของก่อน เหี้ยเร็วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดไฟผมหาย
โอเคตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยฟาดดิเหี้ยแม่
มาแล้ว แล้วเสร็จแล้วมันจะไหม้
เดี๋ยวพี่มีนี่ถอยมา
เฮ้ยแม่งซามูไรอ่ะ
นี่มึงระเบิดระเบิดระเบิด ไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิด
ซามูไรอ่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเลือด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 ให้กูก่อนเร็วเหี้ยจอจะดำแล้วเร็วดิ
ไม่ได้ไม่มี
โอ้ยเอ้ยเอามีดระเบิดพี่เห็นเปล่ารุนแรงไหมรุนแรงไหม
ก็คือ ผมจะเล่าประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับก็คือฟังก่อนดิ
มึงก็พูดดิ
ก็คือประสบการณ์โดยตรงของผมก็คือแบบเมื่อกี้เลย
ทุบแม่ง
พี่
ฮะ
คนที่เล่นในเจอตัวนั้นครั้งแรกก็ต้องสู้ตัวตัวใช่ไหม
ใช่แต่คน
ผมไม่ผมแบบเจอแล้วผมทำหน้านิ่งสักแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วโยนระเบิดไฟไปอ่ะตัดหน้ามันอ่ะ
อ่าฮะ
เจอแม่งเดินวิ่งผ่านไฟมาแล้วก็ตายข้างต่อหน้าตีนผมเลยพอดีเลย
เฮ้ยต่อหน้าเตียงเมื่อกี้พี่กดฟาดไม่ได้เหี้ยเอ้ยเซ็ง
แม่งอย่างเจ๋งอะอะไรวะแม่งมาตายพอดีตีนผมเลยมึงอะไร อะไรโลก
ไปเว้ยเว้ยเว้ยโดดโอ้โห
ผ่านลอย
ว้าว ว้าว
แม่งหลายคนจะสงสัยว่าทำไม RPGGamer แม่งทำสั้น
เดี๋ยวได้รู้เลยอ่ะเป็นไงเฮียกูอัพคลิปอยู่ <laughs> มัน
<laughs>
แม่งทำงานหนักไอ้เหี้ยทั้ง render ทั้งอัพไอ้เหี้ย
อุ้ยอาหารแดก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 ยำยำยำอร่อยได้อะไรอ่ะ
ไม่ เฮ้ยแรงแรงแรง
โอ้ไม่เอา
แรงแรงเอาไว้ฟาด
เฮ้ยคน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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ้าเชี่ยหายไปไหนวะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยหายไปไหนวะไอ้เหี้ยมันเฟี้ยวอ่ะ
นั่นแม่งไปแอบอยู่ตรงนั้น คน
อะไรของมึงอ่ะกูถีบก่อนเลยอะ อะไรของมึงอะไรของมึงอ่ะเฮ้ยกูได้กระสุนปืนมาแล้วเย่
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายดิ เฮ้ยปืนกูแรงกว่า
ปืนเด็บโด
เอ้ยเอ้ยกล่องกล่องกล่องมีกล่องมันยิงไม่โดน
ปืนโกด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมยิงก่อนนะ
กูถีบก่อนเลยกูถีบ กูถีบเอ้าเหี้ยหายอีกแล้วแม่งมันหายตัวได้อ่ะ ว้าว เฮ้ยพี่เจอ AK ด้วย
ทำไม frame rate ผมลดเรื่อยๆวะ โอ้ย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 
โอ้มึงหน้าตาเหมือนกันจังวะ
<laughs> ยากยาก
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ย
น่าจะยาวสมผลพอสมควรละ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะจัดเยอะจัด เยอะจัด เยอะจัด เยอะจัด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  ครับ โอเคได้รถได้รถอ่ะมันให้ยกกล่องขึ้นรถอ่ะ
เออ เฮ้ยไอ้อ้วนอ่ะพี่เจอไอ้อ้วน
เอากล่องขึ้นรถ
พี่อย่าเพิ่งเอาของขึ้นรถ
เอาเชี่ยเฮ้ยกำลังจะหิวให้โทษโทษโทษ
เฮ้ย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  แบบเดียวนะปืนนี่เบอร์ไรเฟิลอ้าวเวลไม่ถึง
drop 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 drop
อะไรวะอะไรวะอะไรวะอะไร
อันนี้มันไม่แรง drop ออก drop ออกไปของฟรี ของฟรี แป๊บ
เอ้า
อ๋อ
จะโมโหแล้ว
อ๋อ นอนนอนนอน
อ่า
อ๋อบักบักบัก
พี่เห็นผมยัง
ไปยก เห็นแล้วยกกล่องมา ยกกล่องไปยกกล่อง
ตัดไปให้ได้มากที่สุดนะเนาะ
ไปเลย let's go
Go yeah สวัสดีด้วยนะครับ
โว้ สวัสดีหลายรอบแล้ว เกินไปแล้วมึงดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่า โอ้ยเชี่ยระเบิด
อุ้ย มันอุ้ยมันระเบิด เฮ้ยพี่ผมชนใครสักคนอะเมื่อกี้เห็นป่ะ
เห็นอยู่
แม่งเละเลยอะ
นี่ level up
นะ
โอ้โหไปเลยเว้ย
3 2 1โอเคนะก็ใกล้จะถึงแล้วเมื่อกี้ผมขับชนหาอะไรสักตัวหนึ่ง โอ้ยบิด
เจาะลงรถเลยเมฟ
จุ้งเลย
อะไรวะมันบอกให้มาอะไรตรงนี้เนี่ย
มาเตี่ยอะไรล่ะยกของ
อ๋อ <laughs> ไหนยกมึงเนี่ย
น่าจะเป็นอาหารหรือไม่ก็อาวุธอะเพราะว่ามันชิงมาจากคนไง โอเคไปคุยแล้วจบภารกิจนี้ทีได้ปืน
You take care of your business. God
โอเค
ก็อย่ามา
เย้ได้ปืนมาแล้วเอ้า ปืนร่วง เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเก็บเอง
พี่เก็บแล้วของพี่
โอเคได้มาละ ได้นัดเดียว
อ๋อมายืนในวง
พี่ได้กี่นัด
นัดเดียว <laughs> นี่ไง
เอามาดมตี
<laughs> เฮ้ยพี่เองได้นัดเดียวพี่ได้สัก61นัด อย่างรอเลย
ฮะ 11นัดเหรอ
61 61เอ้ยนาย
โอ้แบ่งอ่ะ
ถ้าเป็นเราพูดเอ้ยนี่เรา ถ้าเราพูดนะนายนะก็
โอเคนะครับจบยัง
I'll take you to Moon.
ถ้าเราจะพูดนะเราก็จะบอกอย่างนี้นะนาย
Maybe another time.
ขอจบไปเพียงเท่านี้นะโอเคจบแล้วเหรอโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
bye bye เจอกัน part หน้า see you
พี่ อย่าพึ่ง
ฮะ เอา
ขอพูดแล้ว
พี่ทำจากพี่อุตส่าห์ทำจากจบอย่างดี
โอ้ สัตว์ โอเคนะก็เรามาลากับเจนจินยานทิพย์ก่อน เร็วดิโอเคไม่ต้องลาแม่งอะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ลาไปก่อน
ไม่จบไม่ลาเดี๋ยวคุยกับมันนี่เอาฉากคุยแบบนี้นี่เดี๋ยวดู สำหรับวันนี้นะครับ
Hi.
เอ้ยไม่อะลาไปเอาจะกลับแล้วเหรอใช่แล้ว
ลาไปเพียงเท่านี้ครับ
bye bye เจอกันใหม่
ที่ว่าครับนะ
part หน้า see you again
เจอปืน
เจอปืนนะกูจะเจอกันไอสัตว์
เจอกันนะ
<laughs>